การประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณารายงานของคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อสร้างความปรองดองที่มีพลเอกสนธิบุญยรัตน์กรินเป็นประธาน จนกระทั่งถึงเวลานี้ 19 นาฬิกาแล้วบรรยากาศของการประชุมยังดุเดือด และยังไม่เห็นเค้าลางของการที่จะเดินไปสู่การสร้างความปรองดองโดยเฉพาะคู่ขัดแย้งในสภาผู้แทนราษฎร โดยช่วงหนึ่งของการอภิปรายนั้น นายสุเทพ เทือกสุบรรณได้อภิปรายถึงการสร้างรัฐไทยใหม่ ทำให้ นายเจริญจันทร์โกมลประธานที่ประชุมนั้นสั่งปิดนายสุเทพ และหลังจากนั้นมีการประท้วงโดยก่อแก้วพิกุลทองสสเพื่อไทย โดยยืนยันว่าการอภิปรายการพูดถึงรัฐไทยใหม่บนเวทีของการชุมนุมคนเสื้อแดงนั้นเป็นการพูดถึงในมิติการสร้างรัฐไทยใหม่ที่เป็นอำนาจอธิปไตยโดยเป็นอำนาจของประชาชน
มาบอกว่าเป็นนักเลงไม่นักเลงมาท้าทายกันเราเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นผู้ดีเป็นตัวแทนของประชาชนเพราะฉะนั้นก็ทำหน้าที่ของเรานะครับแล้วก็ทำตามกฎเกณฑ์กติกา นะครับผมนะไม่ประท้วงนะครับ แล้วก็ผมก็จะบอกน้องๆเขาว่าถ้าเขาไม่ทำผิดข้อบังคับก็ไม่ต้องไปประท้วง แต่ถ้าทำผิดข้อบังคับมันก็ต้องประท้วงนะครับ ถ้าผมทำผิดข้อบังคับท่านก็ลุกขึ้นประท้วง ผมไม่ต้องการใช้สิทธิที่ไม่ชอบ เราก็จะทำสิ่งที่ชอบกันอยู่ ผมบอกเมื่อสักครู่ว่าผมอยากจะปรองดองด้วย และผมจริงใจที่จะปรองดอง แต่ผมก็มีเงื่อนไขว่าจะต้องทำคือให้ประชาชนทั้งประเทศเขาเห็นด้วย เพราะผมจะตั้งตัวเป็นใหญ่คนเดียวในประเทศไปปรองดองกับคุณทักษิณกับระบอบทักษิณกับคุณจตุพรนี่ผมไม่ปรองดองด้วยเพราะผมไม่เชื่อ แต่ถ้าคนทั้งประเทศเขาบอกว่าเห็นด้วยต้องปรองดองสุเทพไปกับเขาแน่นอน ก็พูดชัดนะฮะเพราะฉะนั้น ต้องมีใจเปิดใจก่อนตอนนี้ไม่ใช่กลางถนนราชดำเนินตอนนี้ไม่ใช่ข้างทำเนียบตอนนี้ในสภา ไหนว่าจะสุนทรียสนทนาไง ผมพูดหยาบตรงไหนไหมผมพูดอะไรผิดไหม เพราะฉะนั้นขออนุญาต ผมขออนุญาตท่านประธานอย่างนี้ครับว่า ผมจะขอใช้เวลาและก็อภิปรายอยู่ในเหตุในผลในประเด็น
ถ้าไม่ใช่ทั้งสภา ว่าช่วงของนายสุเทพจะอภิปรายกี่นาทีต่อไปนี้ จะไม่มีสมาชิกพรรครัฐบาลคนใด ส่งเสียงประท้วงนายสุเทพแม้แต่เพียงรายเดียว และขณะเดียวกันเมื่อผมลุกขึ้นยืนอภิปราย ก็ต้องไม่มีสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ยืนขึ้นประท้วงผมเช่นเดียวกัน แต่ละฝ่ายต่างทำหน้าที่นะครับส่วนกรณีคนอื่นๆสุดแท้แต่ท่านประธาน ผมจึงขอท้าทายนายสุเทพว่า จะกล้ารับคำท้านี้หรือไม่เพราะสภาจะได้เดินหน้าไปนายสุเทพอยากอภิปรายอะไรผมก็มีของครบอยู่บนโต๊ะพร้อมจะต่อสู้ทุกกรณีนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อให้บรรยากาศมันเดินหน้าประชาชนเขาได้ดูโทรทัศน์แล้วได้เกิดอรรถรสนะครับจะใช้ภาษาคุณสุเทพก็ฟังแบบคุณสุเทพหรือจะฟังแบบผมก็ฟังแบบผมแล้วให้พี่น้องประชาชนเป็นคนตัดสินกันขอบคุณท่านประธานครับ
ครับอย่าใช้คำว่าเป็นการท้าทายเลยนะ เอาเป็นว่าหารือ
การประท้วงเกิดขึ้นอย่างกว้างขวางทำให้นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์สสพรรคประชาธิปัตย์นั้นได้ลุกขึ้นมาประท้วงการทำหน้าที่ให้ประธานสภานั้นควบคุมการทำหน้าที่ให้เรียบร้อยโดยยึดถือข้อบังคับการประชุมสภาและรัฐธรรมนูญ
ทุกอย่างต้องมีกฎเกณฑ์กติกาที่สภาเป็นผู้กำหนด ผมขออนุญาตกราบเรียนกับท่านประธานครับ ช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ที่สภาเดินหน้าไม่ได้ เพราะ มีปัญหาอุปสรรคประการหนึ่ง อุปสรรคที่ว่านั้นก็คือว่า ประธานสภาหรือผู้ที่ทำหน้าที่ประธาน ยึด เฉพาะข้อบังคับ ผมขอชี้แจงอย่างนี้นะครับถ้าพูดอย่างนี้แล้วไม่ชี้แจงเกิดความเสียหาย ผมยืนยันว่าผมทำหน้าที่อยู่ตรงนี้ยึดสองหลักที่ท่านว่ามาโดยตลอดแล้วก็ขอยืนยันว่าที่ท่านรองประธานเจริญปฏิบัติหน้าที่เพิ่งลงไปเมื่อสักครู่เนี่ยท่านรองเจริญก็ยึดสองหลักนี้โดยตลอดผมนั่งดูตลอดฮะ
ต่อมานายเสนาะเทียนทอง ได้ลุกขึ้นมาอภิปรายขอให้สมาชิกในที่ประชุมแห่งนี้ ได้มองไปถึงเป้าหมายของการสร้างความปรองดองที่จะ เดินไปสู่จุดหมายเดียวกันก็คือลืมเรื่องในอดีต
ท่านประธานครับผมนานๆผมจะพูดสักทีหนึ่ง ที่ผมบอกว่า ท่านสุเทพพูดเนี่ยพูดดีแล้ว พูดหมายความว่าอะไรอะไรอะไรต่างๆแต่ผมจะไม่พูดถึงท่านอีกแล้ว การที่จะปรองดองกันมันก็มีสาเหตุกล่าวหากันถูกไหมครับ แล้วเรากำลังจะมากล่าวหากันในสภาอีกแล้วมันจะจบได้ยังไง เพราะฉะนั้น การที่จะทำอะไรมาก็แล้วแต่ในช่วง4 ปี 5 ปีมาเนี่ย นะครับ ไปถามใครทุกคนเลยครับเขาอยากปรองดองไหมมันไม่ปรองดองกันไม่ได้ที่สภาเท่านั้นเองแต่ข้างนอกเนี่ยเขาปรองดองเขาอยากจะปรองดองกันทั้งนั้นแหละแต่ในสภานี่สิครับ กล่าวหากันไม่หยุดไม่หย่อน ขึ้นมาก็พูดกันแน่กันแหนกันอะไรกันแล้วไม่จะไปจบยังไง การที่จะจบได้นะครับเรื่องเก่าต้องไม่พูดกันเลย มันจะต้องเอ้ยพี่เอ้ยน้องเอ้ย อย่างนี้นะอย่างนี้นะอย่างนี้นะเรื่องเก่าใครผิดใครถูกต้องไม่พูดกันเลย นะครับต้องไม่พูดไม่กล่าวหาอะไรกันเลยเรามาทำหน้าที่ของเราตามเป้าหมายที่เราอาสาเข้ามาทำหน้าที่ให้กับบ้านกับเมืองเท่านั้น นะครับไอ้เรื่องเก่าๆไม่ต้องหรอก ที่มันฆ่ากันเนี่ยบ้านพี่เมืองน้องมันฆ่ากันเป็นล้านๆนะครับ เนี่ย ท่านฮุนเซนเนี่ยเขมรแดงนะ ทำไมถึงได้นายกเขมรแดงขึ้นมา ก็เพราะว่า ในที่สุดก็ฆ่ากัน ถึงกับขับไล่พระเจ้าแผ่นดินของตัวเองออกไป ตั้งตัวขึ้นมาเป็นประธานาธิบดี ผลที่สุดนะครับ ก็สามฝ่ายเกิดขึ้นก็ฆ่ากัน ถามว่าเถียงกันไปทุกวันเนี่ยแล้วเหตุการณ์4 ปี 5 ปีเนี่ย ประชาชนได้อะไร มีแต่เสีย กับเสียมีแต่เสียกับเสีย ผมอยากจะให้การประชุมสภาเนี่ยนะครับหันหน้าเข้ามาหากัน
ที่เคารพครับผมขอประท้วงท่านประธานที่ปล่อยให้ท่านผู้สูงอายุเสนาะเทียนทองพูดเลยเถิดไป ผมอภิปรายเนี่ยผมไม่ได้พูดเลยว่าใครผิดใครถูก ผมอภิปรายนี่ผมไม่ได้ชวนทะเลาะเลยอย่างที่คุณเสนาะกำลังกล่าวหาผม ผมอภิปรายนี่ผมยังไม่ได้พูดถึงสถาบันเลยคุณเสนาะกำลังทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
และเมื่อนายสุเทพเทือกสุบรรณได้ลุกขึ้นมาอภิปราย คราวนี้นายสุเทพได้พูดถึงเรื่องของการสร้างรัฐไทยใหม่อีกครั้งหนึ่ง พูดถึงเรื่องของชัยชนะของกลุ่มเขมรแดงที่เปลี่ยนแปลงประเทศ ซึ่งคุณสุเทพยืนยันว่าจะยอมให้เกิดในลักษณะเช่นนั้นไม่ได้ ขณะเดียวกันจตุพรพรหมพันธ์สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยก็ได้อภิปรายโดยชี้ให้เห็นถึงว่าเสียงข้างมากในระบบรัฐสภาเป็นที่ยอมรับตรงกันว่าให้เสียงข้างมากนั้นเป็นผู้บริหารประเทศ โดยเสียงข้างน้อยคอยทำหน้าที่ตรวจสอบ
เปลี่ยนเป็นระบบประธานาธิบดี แล้วก็ให้มีพรรคการเมืองพรรคเดียวปกครองประเทศ ถูกหรือผิด ไม่ใช่เรื่องที่ผมจะวิจารณ์แต่บอกว่า มีความคิดอย่างนี้ นี่คือแนวความคิดต่างจากแนวความคิดอุดมการณ์ทางการเมืองของประชาชนส่วนใหญ่ ซึ่งถ้าเราจะปรองดองเราก็ต้องเอาเรื่องนี้มาพูดกัน ผมนี่กลุ้มใจครับ กังวลใจ กลัวว่าระบอบทักษิณแนวความคิดแบบทักษิณหรือว่าพรรคเสื้อแดงเนี่ยจะยึดประเทศไทย กลัวว่าจับผมไปสัมมนาใหม่ล้างสมองผมใหม่เพราะผมคิดไม่เหมือนเขา กลัวว่าถ้าล้างสมองผมไม่ได้สัมมนาแล้วไม่ได้ก็จะส่งผมกลับไปทำนา เพราะผมเคยเห็นตัวอย่างตอนที่เขมรแดงยึดกัมพูชา
ปูตินนี่ก็เผด็จการเสียงข้างมาก ยิ่งลักษณ์เผด็จการเสียงข้างมากอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ถ้าหลักการนี้ก็เป็นเผด็จการเสียงข้างมากเช่นเดียวกัน เพราะระบอบประชาธิปไตยค่อยเสียงข้างมากบริหารประเทศ เสียงข้างน้อยทำหน้าที่ในการตรวจสอบ
บรรยากาศของการอภิปรายในสภาผู้แทนราษฎร ผ่านมา2 วันแล้วยังไม่เห็นหนทางที่จะเดินออกไปสู่ประตูของความขัดแย้งได้ นี่ยังจะทำให้เห็นว่าการเมืองของบ้านเราและการปรองดองคงไม่ได้เกิดขึ้นได้ง่ายๆในประเทศไทยเวลานี้ครับ